รับเหมาก่อสร้างมา 15 ปี บอกเลยว่าตอนนั้นทำเองทุกตำแหน่งค่ะ เคยเป็นผู้รับเหมามาก่อนนะคะ ตั้งแต่ปี 2553 บอกเลยว่าตอนนั้นทำเองทุกตำแหน่งค่ะ ธุรการ บัญชี จัดซื้อ บุคคล โฟร์แมน ทำเองทุกตำแหน่งเลยค่ะ เราเก็บประสบการณ์จากการรับสร้างบ้านหลังละ 600,000 1 ล้านบาท 3 ล้านบาท ได้พัฒนาตัวเอง พัฒนาบุคลากร พัฒนาระบบการทำงานก่อสร้าง ใช้ระยะเวลา 15 ปีค่ะ จนเราได้ก่อตั้งบริษัทก่อสร้างครบวงจร สถาพร คอนสตรัคชั่น เชียงใหม่จำกัด บริษัทของเราพัฒนาคุณภาพช่าง คุณภาพวิศวกร และคุณภาพงาน จนได้รับมาตรฐานการก่อสร้างสากล มาตรฐาน ISO 9001:2015 ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดในการสร้างที่พักอาศัยระดับสูง
ทุกอย่างที่เราทำมาเนี่ยเราจะอ้างอิงตามหลักสภาวิศวกรที่เราได้ทำมาและที่เราได้เรียนมา เราจะใช้จุดที่เราเรียนเนี่ยมาช่วยในการทำงานของเรา เพื่อที่จะให้งานของเราโฟและถูกต้องตามหลักวิศวกรมากที่สุดครับ
ปัญหาหลักๆมีอยู่ 3 อย่างนะคะ 1. งานไม่ตรงปกค่ะ 2. งบบานปลาย ผู้รับเหมารับเงินแล้วทิ้งงานค่ะ 3. คุณภาพงานก่อสร้างไม่มีมาตรฐาน ทำให้เกิดปัญหางานไม่เสร็จ บ้านมีปัญหาหลังส่งมอบงานค่ะ
เพราะทุกครั้งที่เราจะมีการตรวจหรือการส่งมอบบ้านให้ลูกค้า เราอาจจะมีเดินกับลูกค้า ลองถามลูกค้าว่าจะเพิ่มเติมในส่วนไหนจำเป็นจะต้องมีการอธิบายควบคุมตรวจสอบก่อนที่จะมีการแก้ไข เพราะถ้าหากมีการแก้ไขมันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เพราะทุกอย่างก็คือบ้านของลูกค้า แต่เวลาเราทำหรือเราสร้างหรือตรวจเนี่ยครับผมเราก็คิดว่าเป็นบ้านของเราตลอด ถ้าเป็นบ้านของเราเราจะทำให้ดีที่สุดและให้เกิดความพึงพอใจของลูกค้าจนถึงวันที่จะมีการส่งมอบครับผม
ถึงแม้ระหว่างทางก่อสร้างหน้างานจะมีปัญหา สิ่งที่เรายึดถือเสมอคือ เราจะไม่ทิ้งงานลูกค้าเด็ดขาด ลูกค้าจะต้องได้บ้านที่ดี และมีมาตรฐานที่สุดจากสถาพร
ตำแหน่ง Site Engineer นะครับก็จะมีการควบคุมหน้างานที่ได้รับผิดชอบครับเราก็จะเข้าไปตรวจสอบการทำงานของโฟร์แมนแล้วก็การพบปะพูดคุยกับลูกค้าครับให้เป็นตามมาตรฐานของบริษัทและให้ลูกค้าพึงพอใจที่สุดครับ
เพื่อควบคุมส่งมอบให้ลูกค้าได้ทันตามกำหนด เราพร้อมทางด้านบุคลากร เราพร้อมในเรื่องของข้อมูลทาง H Office ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานจัดซื้อและงานธุรการที่เป็นหัวใจหลักของงานก่อสร้างเช่นกัน
ทุกครั้งที่ส่งมอบบ้าน เราจำรอยยิ้มของเจ้าของบ้านทุกหลังได้เสมอค่ะ การที่คนคนหนึ่งเข้ามาในบริษัท แล้วต้องการบ้านสักหลัง เขาเอาเงินมาให้เรา เราต้องทำให้เขาได้บ้านที่ดีที่สุด
หน้าที่ของเราเนี่ยก็จะเป็นด่านแรกนะครับที่ต้อนรับลูกค้าและรับความต้องการของลูกค้าเพื่อที่จะสร้างบ้านหนึ่งหลังบีฟงานต่างๆ ส่งต่อให้กับทีมสถาปนิกและผู้ออกแบบ ให้บ้านตรงคอนเซปต์ตามที่ลูกค้าต้องการครับ
ความสวยงามต้องมาก่อนอยู่แล้วนะครับ อย่างที่สองก็คือความถูกต้องตามหลักวิศวกรรม ลูกค้าต้องการห้องนอนเท่าไหร่ ต้องการแสงทิศลมอะไรต่างๆ เราสามารถตอบสนองให้กับลูกค้าได้โดยตรง
เพราะบ้านไม่ใช่แค่ที่พักอาศัย แต่คือฐานรากของความสุขในทุกช่วงชีวิต สร้างบ้านคิดถึง สถาพร คอนสตรัคชั่น สร้างจบครบงบไม่บานปลาย
สร้างบ้านเมื่อไรขอให้คุณนึกถึงกันสถาพร คอนสตรัคชั่น สร้างให้ครบจบแป๊บเดียว สถาพร คอนสตรัคชั่น